สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 229 นะครับผม วันนี้ก็ได้พระบ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรมา สอบถามโทรมาปิดได้ครับที่เบอร์นี้นะครับ 0892141595 นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางหรือพร้อมสะดวกโอนครับมาดูพระรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกนะครับมาดูครับ นี่ครับ เหรียญแรกครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่นะครับ เหรียญนี้สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ เหรียญจริงกระไหลเดิมๆเลยครับ นี่ฮะกระไหลแบบ เนี่ยผิวแบบ ไหลสวยๆครับ ดูนะครับ นะครับ ความคมชัด นี่ครับ หลวง พ่อเทียนวัดป่าไก่ครับ นี่ฮะ นี่ด้านข้างนะครับ ผมเหรียญนี้สวยครับ นี่หูปิ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับยันคมๆนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเหรียญค่อนข้างสวยนะครับ นี่หลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่ครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ นี่คือเหรียญที่หนึ่งรายการแรกนะครับ ขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทครับเหรียญแรกเหรียญนี้เหรียญสวยมากครับเหรียญที่หนึ่งนะครับ ผม ต่อไปเป็นเหรียญที่สองครับนี่เป็นหลวงพ่อเทียนป่าไก่ครับนี่ บ้านหลังเดียวครับเขาเก็บหลวงพ่อเทียนครับชอบครับสมัย หลวงพ่อเทียน นี่ครับ ชอบ นี่นะฮะสวยเดิมๆเลยครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ ดูนะครับเห็นไหม นี่ หย่อนสวยไปหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ยังดูครับผม นี่ฮะยังสวยเดิมๆครับ นี่ฮะเอา350เลยครับผม เหรียญหลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่เหรียญที่สองนะครับ350ครับผม รายการที่สองนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆต่อไปรายการที่สามครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ อันนี้ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ สภาพดูนะครับ อาจจะใช้มามั่ง แต่ยังเห็นคราบความเก่าครับ นี่ฮะน่าอาจจะลื่นแต่ยังเห็น นี่ฮะ ตาหลวงพ่อนะครับร่องรอยเป็นร่องเป็นกีบ ดูนะครับ โอ้โห ดูเนื้อ นี่ฮะ ใต้ฐานเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ โอ้สวยจริงครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ สวยสภาพใช้นะครับ สภาพใช้มาแต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ พิมพ์นิยม นี่ฮะ อันนี้เอา350ครับผม ขออนุญาตเปิดที่350ครับ พิมพ์นิยมนะครับ รายการที่3ต่อไปรายการที่4ครับ นี่เป็น จอบใหญ่ครับ จอบใหญ่ หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินอันนี้ก็สภาพใช้เหมือนกันแต่ความเก่าเห็นมานะครับนี่ฮะ นี่เม็ดไข่ปลา3จุดเห็นไหมครับ มาดูเนื้อหาความเก่า มาดูนะครับร่องรอยยุบโลหะนะครับนี่ฮะ เอา350 บาทครับผมนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่350ครับรายการที่4ไปรายการที่5การที่5ครับอันนี้เป็นจอบเล็กครับ จอบเล็กสภาพน่ารักเลยนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับจอบเล็กน่ารัก ความเก่าความคลาสสิก นี่ฮะ นี่นะครับจอบเล็กดูหูปิงนะครับนี่ฮะ จอบเล็กหลวงเฮือนเอา300ครับจอบเล็กหลวงเฮือนนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ดูนะครับ300 บาทครับรายการที่5นะครับผม ต่อไปรายการที่6ครับ รายการที่6นี่เป็นนี่ฮะ เป็นผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตาหลัง นี่ฮะหลังรูปเหมือนถาวโลครับ นี่ฮะ ถาวโลไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นี่ฮะเนื้อหาข้างเก่านี่เป็น พระนี่ฮะถาวโล นี่ฮะ นี่ครับรุ่นหนึ่งเขียนว่ารุ่นหนึ่ง หน้าปิดตาครับเนื้อหาเก่า นี่250ครับผมพระปิดตาถาวโลนะครับ เอา250ครับรายการที่6ไปรายการที่7ครับ ที่7เป็นพระสมเด็จครับนี่ฮะพระสมเด็จเนื้อหาเก่าครับนี่ฮะ ด้านหลังเขานะครับ แม่ เก่าคลาสสิกดูด้านหน้านะครับเห็นไหม ดูเนื้อหานะครับ นี่ด้านหน้า นี่นะครับ เราดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับรายการที่7นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ รายการที่7ขออนุญาตเปิดที่เอา300ครับผมขออนุญาตเปิดที่300 บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8เอานี่ครับ นี่ครับเป็น หลวงพ่อชาวัดหนองประพงครับปี2110นะครับนี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อชาวัดหนองประพงอันนี้เป็นผ้ารูปเหมือนท่านครับ นี่ฮะภาษาอีสานครับน่าจะเป็นพระอุบล ราชธานีนี่มีเกศาด้วยนะครับนี่ฮะเกศา ของ หลวงพ่อชาครับเนื้อผงเก่าๆนะ เนี่ย350ครับหลวงพ่อชาวัดหนองประพงนะครับนี่ฮะ นี่นะฮะ350นี่ครับสวยเดิมดูนะครับเนื้อผงมีเกศาด้วยนะครับนี่ฮะเนื้อผงเก่าๆ210 350ครับรายการที่8ต่อไปรายการที่9นี่มาพร้อมกล่องเลยนะครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จเสาห้าวัดระฆังครับ ปี36นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ พิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ สมเด็จเสาห้าวัดระฆังปี36นี่ฮะ แต่กล่องไม่ใช่นะครับ แต่องค์พระนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อออกแบบ น้ำมันมวลสารนะครับ นี่ครับ เก่าคลาสสิก เสาห้าวัดระฆังปี36เป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้น่าสะสมครับ นี่ฮะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆนี่ฮะ เอา300ครับผม300 บาท นี่ฮะ ยกกล่องให้ด้วยนะครับ300 บาท รายการที่9ครับ ไปรายการที่10ครับ10นี่เป็น นี่ฮะ นางพญาครับ อันนี้พี่ๆในนะเช่าดูแล้วนะครับ นี่ฮะ นางพญา นี่ครับ อันนี้นี่บ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ แม่ ดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ร่องรอยโทนเขียวหน่อยๆครับนี่ฮะ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ รอยครูด นี่นางพญาครับผมไม่รู้ว่าเป็นนางพญาพิมพ์อะไรนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ นางพญารายการที่10นะครับ แม่เก่าจริงคลาสสิกมากครับ นี่ฮะ ร่องรอยปรากฏนิ้วมือเล็ก นี่รอยนิ้วมือ มาเห็นแต่โอ้โหความเก่าของมันสุดๆนี่นะครับ นี่นะฮะ นางพญารายการที่10นะครับ นี่ เอา350ครับผม ขออนุญาตเปิดที่350นางพญารายการที่10ต่อไปรายการที่11นะครับ11เอานี่ดีกว่าครับ11นี่ฮะ11เป็นนี่ครับ เหรียญหล่อเป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อโบ้ยครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อโบ้ยองค์นี้ครับเหรียญหล่อองค์นี้ชอบคลาสสิกตรงไหนครับ ชอบตรงที่ว่าหล่อออกมาแล้วมีนี่ฮะ เม็ดกรวดเม็ดทรายครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อที่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายฮะนี่ฮะ นี่ครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นี่คือคลาสสิกการหล่อโบราณนะครับนี่ฮะ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่ เราด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังครับอาจจะไม่คมไม่ชัดไม่ลึกนะครับ แต่เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ฮะ นี่ร่องรอยความเป็นธรรมชาติ หล่อมีเม็ดทรายด้วยนะครับนี่ฮะเม็ดทรายเม็ดขี้เบ้าครับเนี่ย เม็ดขี้เบ้าในการหล่อนะ นี่ฮะสมเด็จหลวงพ่อโบ้ยครับ ดูนะครับ เนื้อหา โอ้ค่อนข้างสวยงามครับนี่ฮะ สมเด็จหลวงพ่อโบ้ยนะครับรายการที่ 11นะครับ เอา400 บาทนะครับ ผมขออนุญาตเปิดที่400ครับ นี่ฮะสมเด็จหลวงพ่อโบ้ย ต่อไปรายการที่12ครับอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวครับนี่ฮะเจ้าสัวมีหลังยันอย่างนี้ฮะ เหรียญเจ้าสัวเป็นหลังยันนะครับดูนะครับ นี่ฮะแล้วเนื้อเก่าคลาสสิกมาก ดูนะครับโอ้โหเนื้อ บ้านๆเลยนะครับนี่ฮะเจ้าสัวครับ นี่ ฮะมียันด้วยนะครับนี่ฮะยันนะครับ นี่ครับไม่ทราบพระเกจิว่าเป็นพระเกจิท่านใดออกนะครับแต่เหรียญเจ้าสัว นี่ฮะ ดูแล้วแบบน่าจะ เก่าครับผม นี่ฮะ เก่า ดูง่ายครับแท้แน่นอนเลยครับเนี่ยอย่างนี้ครับ เจ้าสัวหลังยันนี้ฮะนี่ฮะ นี่ครับเจ้าสัวหลังยันเอา400 บาทครับผมเจ้าสัวหลังยัน นี่ฮะไม่ทราบ พระเกจิท่านใดออกนะครับ นี่ฮะ สวยเหมือนเดิม400 บาทครับรายการที่12ต่อไปรายการที่13ครับเอานี่มา นี่ฮะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่เราดูเนื้อหาเขานะครับนี่ เป็นย่นอย่างนี้ฮะนี่ ใบหน้านะครับ นี่นะครับใต้ฐานนะครับ โอ้โห นี่ฮะหลวงพ่อเงินนะครับ สวยงามจริงครับ นี่ครับ รายการที่13ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้นะฮะ เอา ขออนุญาตเปิดที่350 บาทครับผม350 บาท ต่อไปรายการที่14ครับ14นี่เป็นไม้แกะครับ ไม้แกะหลวงพ่อเงินครับไม้แกะเก่า นี่ฮะ นี่ครับไม้แกะหลวงพ่อเงินแกะเก่าโอ้โห แกะคลาสสิกมากครับน่าบูชานะครับนี่ฮะ ผมบอกถึงความเก่าของไม้ครับอายุครับนี่ฮะ นี่ฮะไม้เก่าจริง ไม่ว่าแกะใหม่ๆนะครับแกะไม้เก่าจริงครับนี่ฮะไม้เก่า แกะเก่าด้วยนะครับนี่ครับ นี่ร่องรอย ความเก่านะครับแกะ โดยศิลป์ชาวบ้านในการแกะนะครับนี่ นี่ครับ เอา350ครับไม้แกะเก่า น่าจะเป็นไม้โพครับเบามากเลย นี่ฮะเบาจริงครับ นี่ฮะ ไม้แกะเก่านะครับไม้โพแกะเก่า นี่ครับเอา350ครับหลวงพ่อเงินไม้โพแกะเก่า ต่อไปรายการที่15ครับ15เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ ดูนะครับดูความเก่าของท่านนะครับนี่ฮะความเก่าความคลาสสิก แล้วดูร่องรอยนี่ฮะ อุ้ย นี่นะครับ นี่เอา300ครับผมขออนุญาตเปิดที่300 บาทครับนี่ฮะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ300 บาท รายการที่ นี่ฮะ15ครับผม ไปรายการที่16ครับ16เป็น นี่ฮะพระขุนแผนนะครับนี่ครับพระขุนแผน ที่พี่ใดดูแล้วนะครับนี่ โอ้ยเก่าคลาสสิกดูใบหน้าดูความเก่าดู นี่ฮะ พระ โอ้โหดูเนื้อ ดูเนื้อจริงครับนี่ฮะ โอ้ยเนื้อสุดๆนี่ครับ สวยงามจริงแล้วความเก่าเขานะครับนี่ ลาดำเต็มเลยครับลาลักดำ นี่นะฮะ ความคลาสสิก350ครับผมขุนแผน เนื้อหาเก่าๆเนี่ยฮะ โอ้ต้องจัดแล้วครับ350สวยเดิมๆครับ ไปรายการที่17ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะสายใต้ครับใครที่อยู่ยะลานะครับนี่ฮะ วัดอะไรเนี่ยวัดหัวควรนะครับวัดหัวควร สมเด็จวัดหัวควรยะลานะครับนี่เป็นสมเด็จผงน้ำมันนะฮะสวยเดิมๆวัดหัวควรยะลาใครที่อยู่ยะลานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาไม่ควรพลาดนะครับนี่ฮะเก่าจริง นี่นะฮะ น่าจะเป็น ยุคเก่าเลยนะครับนี่ฮะ พระเกจิก็น่าจะเป็นหลวงพ่อดำวัดตุยงครับร่วมปลูกเสกนะครับนี่ฮะยะลานะครับ นี่ฮะ นี่นะครับผม นี่ครับเป็นสมเด็จวัดหัวควรนะครับปี นี้ไม่แน่ใจว่าปี17หรือปี น่าจะประมาณนั้นแหละครับผมนี่ฮะยะลานะครับเอา350 บาทครับผมขออนุญาตเปิดที่350โอ้สวยงามครับ ต่อไปรายการที่18อุปคุตนี่ฮะ อุปคุตเนื้อโลหะเก่าๆนี่ฮะ แล้วเนื้อเขาแบบ แม่ทองผสม เนื้อตกทรายดีนะครับนี่ฮะ นี่ครับทองผสมนะครับ350ครับรายการนี้ขออนุญาตเปิดที่350พี่ๆท่านใดที่ ชื่นชอบศิลปะ ทางอุปคุตเขมรนะครับนี่ฮะ สวยงามครับ350ครับผมรายการที่ นะฮะ นี่ฮะ รายการที่18นะครับนี่ครับ โอ้สวยจริงๆครับรายการที่18เอา350ครับ ต่อไปรายการที่19ครับรายการที่19นี่ครับ นี่เป็นนางพญาครับ อันนี้พระเลี่ยมทองมานะครับ นี่ฮะ ผมไม่ทราบว่าเป็นนางพญาที่ไหนนะครับ นี่ฮะ แต่เป็นนางเลี่ยมทองมา นี่เก่าจริง แต่เนื้อหาเขาได้ครับเนี่ยแต่น่าจะเป็นพระเกจิหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่เลี่ยมทองมาครับ นี่ฮะเลี่ยม ปิดหลังนะครับ สวยงาม ดูนะครับ นี่ฮะนางพญาครับ เอา300ครับผม นางพญาเอา300นี่ฮะ300 บาทครับ รายการที่19ต่อไปรายการที่20นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็น นี่ฮะ อันนี้เป็นพระเนื้อว่านครับ ถามเจ้าของพระแล้วบอกว่านี่ฮะ เป็นหลวงพ่อทองวัดเขากบครับ จังหวัด นครสวรรค์นะครับ นี่เป็นเนื้อว่านนะครับ ว่านเก่าด้วยลอง search หาข้อมูลดูนะครับเนี่ย หลวงพ่อทองวัดเขากบแล้วเนื้อว่านเก่าจริงนี่มีรอยเสียบรูออกมาด้วยนะครับ การกด นี่ยุคเก่าเลย เนื้อว่านยุคเก่าเลยโอ้โหดู นี่ฮะ เป็นเนื้อว่านยุคเก่า นี่นะครับ แล้วเนื้อเขานี่แบบ เก่ากึกเลยนะฮะ นี่นะครับเราดูด้านหลังนะครับ เก่าคลาสสิกจริงครับนี่ฮะ รายการที่20ก็เอา นี่เอาขออนุญาตเปิดที่400ครับผม400นะฮะเนื้อว่านเก่าๆนี่ฮะนี่ น่าจะหลวงพ่อทองวัดเขากบครับเอา400 บาทครับ ต่อไปรายการที่ นี่ครับรายการที่21ครับ21เป็นหลวงพ่อปานนะครับเนี่ยหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับ นี่ฮะดูเนื้อแล้วนะครับ ดูดีมากครับดูพิมพ์ดูเนื้อนะฮะเนี่ย นี่ครับพิมพ์เนื้อแล้วเนื้อเขาแบบแม่ เนื้อสุดๆมีผงด้วยครับนี่ฮะ มาดูด้านหลังนะครับร่องรอยการกดนิ้วมือนะครับเนี่ย เนื้อฮะเห็นไหม ร่องรอยการแบบโอ้เป็นธรรมชาติ นี่ฮะ โอ้สวยงามครับนี่ครับ ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมเม็ดกรวด โอ้โหสวยจริง นี่คือรายการที่21นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะนี่ ผมพ่อปานนะครับเอา400ครับผมนี่ครับ400 บาทครับสวยงามครับ400รายการที่21ต่อไปรายการที่22นี่ฮะรายการที่2นี่เป็น หลวงพ่อโตครับหลังมีจานครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดสระเกตนะครับ จังหวัดอ่างทองครับปลุกเสกนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่ฮะดูพิมพ์ใหญ่นะครับรอยจานเดิมๆเลยครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่หลวง ปู่โต๊ะ วัดสระเกตจังหวัดอ่างทองนะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่เนื้อสวยเดิมๆครับนี่ฮะ นี่ครับเป็น พิมพ์หลวงพ่อโตครับดูเนื้อหาเก่าเนี่ยดู หลังจานครับอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี่เปิดขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทนะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีพิมพ์เล็กครับอันนี้พิมพ์เล็ก นี่ฮะพิมพ์เล็กน่ารักมากดูฮะอันนี้เป็น หลวงปู่โต๊ะวัดสระเกตนะครับนี่ฮะจังหวัดอ่างทอง นี่จานเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะจานเดิมๆเลยฮะนี่ ดูนะฮะร่องรอยการจานอันนี้พิมพ์เล็กนะฮะแล้วเนื้อเขาสวยมากแล้วพิมพ์จาน สวยจริงนี่ฮะนี่พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กเอา300 บาทครับขออนุญาตเปิดที่300น่ารักมาก เนี่ย นี่ครับคนพื้นที่หรือลูกศิษย์ลูกหาไม่ควรพลาดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะวัดสระเกต นี่ฮะดังนะครับผมนี่ครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับหลังยันเอา300 บาทครับ ต่อไปรายการที่24ครับ24อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นเนื้อดินครับ นี่ฮะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อดินหรือเนื้ออะไรครับนี่ฮะ แต่ลงรักไว้นะครับนี่ฮะลงรักแล้วเก่าจริงดู นี่ตะเข็บนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะไม่แน่ใจว่าเป็นดินหรือเป็น นี่ฮะ ลงรักไว้น่าจะเป็นเนื้อดินครับ นี่ครับเขาเรียกพิมพ์อะไรพิมพ์ขี้ตาครับ นี่ อู้เก่าจริงคลาสสิกแล้วใต้ฐานนะครับเห็นไหม ร่องรอยการยุบลงไปนะฮะนี่ฮะแล้วลงรักเคลือบไว้นะครับ นี่นะฮะ รักแดงๆเลยนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ฮะเนื้อดินลงรัก เก่ามาก อันนี้ขออนุญาตนี่ฮะเปิดที่เอา400 บาทนะครับนี่ฮะ คลาสสิกมากดูนะครับ โอ้สุดครับ นี่ฮะ ตะเข็บเห็นไหมตะเข็บร่องรอยการกดของตะเข็บ นี่ฮะ ดูตรงนี้นะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นเนื้อดินครับ นี่ครับ รายการที่4ครับนี่เอาขออนุญาตเปิดที่400นะครับ400 บาท ไปรายการที่25นี่เป็นนี่ฮะ นี่น่าจะเป็นสมเด็จวัดปราสาทนะครับหลังยันนะครับนี่ฮะยันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะแล้วเนื้อเก่ามากๆครับนี่ฮะ นี่น่าจะเป็นนี่ฮะ ไม่งั้นก็พระครูละมูลครับ นี่ฮะพิมพ์เหมือนพระครูละมูลเลย อุ้ยเนื้อสุดๆนะครับนี่ครับ แล้วเนื้อเก่าได้อายุจริงนี่ครับ พระครูละมูลหลังยันหรือว่า ไม่แน่ใจครับพิมพ์คล้ายๆวัดปราสาทหรือพิมพ์คล้ายๆ นี่ฮะหลวงปู่ละมูลครับพระครูละมูลน่ะ นี่ครับ วัดปราสาทนี่นะครับ นี่ครับพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ ถ้าดูด้านหลังจะเป็นยันกดลงไปอย่างเงี้ยอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา450 บาทครับผมจัดไปครับพระแท้ๆดูง่ายครับตัวเก่าคลาสสิก ต่อไปรายการที่26ครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอกคุดครับนี่อกคุดนะฮะ ดูนะครับอกคุด เราดูเนื้อนะครับนี่ฮะ ดำๆนี้นี่คือ น่าจะเป็นลาครับ ลาที่ขึ้นจากองค์พระนี่ฮะ เราดูนะครับเนื้อพระแบบแก่งแก่น้ำมัน แก่ครับแก่น้ำมันหรือว่าแก่งครับเขาเรียกแก่ง แกล่ง แกล่ง ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับนี่ร่องรอย ของ เศษ ไม้เศษนี่ฮะก้านธูป นี่ฮะแล้วนี่ครับเศษ เกสรดอกไม้อะไรพวกนี้นี่ฮะ มีครับนี่ครับ นี่ฮะ มีให้เห็นอยู่นะครับนี่ครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ มีเศษไม้นะครับนี่ครับ นี่ครับ สมเด็จองค์นี้นะครับนี่โอ้คลาสสิกมากดู นี่ฮะความเก่า400 บาทครับรายการที่26นะครับนี่ฮะอกคุด เนี่ยดูเศษร่องรอยฮะ400ครับผม รายการที่26ไปรายการที่27ครับผม27มานี่ครับ นี่เป็นผ้าปิดตาครับพิมพ์แต่งนะครับ นี่ฮะผ้าปิดตาแต่งมาอย่างแบบเก่ากึกเลยแล้วเนื้อทองแดงครับ ทองแดงเก่าจริงฮะนี่ฮะ นี่ครับดูร่องรอยการแต่งฮะ โอ้ยดู นี่ความเก่าความคลาสสิก นี่ฮะ น่าจะเป็นสายใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใต้ฐานครับนี่ฮะใต้ฐานร่องรอยนี่ฮะมีจานให้เห็นนะครับจานนะฮะนี่ ดูนะครับ นี่ฮะร่องรอยการจานเห็นไหมครับ มีอักขระจานด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับ พี่ๆใดนะมีความรู้หรือว่า ทราบที่จัดไปครับมีร่องรอยการจานด้วยนะนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมจานอักขระ สวยจริงครับนี่ฮะเป็นพระปิดตาแล้วก็แต่งเก่าครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา550 บาทนะครับ นี่เปิดที่550ครับแต่งเก่าอย่างนี้จัดไปครับผม ต่อไปรายการที่28ครับ28 นี่ครับ28เป็น หลวงพ่อเงินครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ องค์นี้นะครับเป็น พระนี่ฮะ ลงรักมานะครับ ดูร่องรอยจีวร แล้วดูเนื้อครับ รักแดงๆทาทองนะครับนี่ โอ้โหเราดู นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะรักแดงๆนี้ครับนี่ครับแล้วใต้ฐานนะครับเห็นไหม ร่องรอยการลงรักมาครับ นี่ฮะ สมัยก่อนลงรักไว้เพื่อไม่ให้ผิวพระจะเสียครับนี่ฮะ ลงรัก หรือเป็นความชอบของส่วนบุคคลนะครับที่ชอบลงรักเราจะดูคลาสสิกไปอีกแบบนะฮะนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ นี่เป็นพิมพ์นิยมครับลงรักมานะครับ นี่ฮะ โอ้สวยคลาสสิก แล้วน่ารักด้วยนะครับนี่ฮะ ลงรักมา นี่นะครับดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ เอาขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทนะครับลงรัก400 บาท รายการที่28นะครับต่อไปรายการที่29ครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหลวงพ่อทานะครับอันนี้ดูนะครับ ดูเนื้อผ้านะครับเห็นไหมครับ เนื้อเก่าจริงครับนี่ฮะหลวงพ่อทาแล้ว นี่ฮะร่องรอย การแต่งครับ นี่ฮะ โอ้พระหนาจริง นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะหล่อโบราณ นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ นี่ฮะร่องรอยการแต่ง นี่ครับก็ยังเห็นประกบอยู่นะครับ นี่นะฮะ ร่องรอยการแต่งหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาเอา450 บาทนะครับขออนุญาตเปิดที่450นี่ฮะร่องรอยการแต่งเก่านะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยเดิมครับนี่ฮะ450 บาทนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนี่ครับ เก่าคลาสสิกจริงดูร่องรอยการแต่งดูร่องรอย ความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ นี่ครับ450ครับรายการที่29ต่อไปรายการที่30รายการสุดท้ายครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นจอบหลวงพ่อไป วัดกำแพงนะครับ นี่ฮะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เราดูนะครับใต้ฐาน นะฮะ แล้วเนื้อสุดๆครับคลาสสิก เนื้อนี้เนื้อแบบ ดูนะครับ โอ้โหเนื้อ นี่ฮะไม่ได้ปัดไม่ได้ปรุงได้แต่งอะไรครับนี่ฮะมายังไงก็อย่างนั้นครับคราบความเก่าคราบ ขี้ฝุ่นอยากใยเต็มไปหมดเลยครับนี่ฮะ นี่ คลาสสิกจริงๆครับเราดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะร่องรอยความเก่านะครับ อุ้ยดู นี่ฮะ นี่คือ นี่ร่องรอยการขัดแต่ง แบบเป็นหล่อโบราณคลาสสิกจริงๆนะนี่ครับ จะไล่ดูทีละจุดนะครับเนี่ยหล่อจอบลงเข้าไป พระองค์นี้นะครับ หล่อเก่าคลาสสิกได้ใจจริงๆครับนี่ฮะ หายากสุดครับนี่ครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ นี่ดู โอ้โห นี่คราบความเก่าครับเห็นไหมครับ เราดูนะครับเห็นไหมขอบด้านข้างนะครับนี่ ฮะ โอ้โหหลวงพ่อไปองค์นี้สวยจริงๆครับดูคลาสสิกนี่ครับ เราดูเนื้อนะครับดูใต้ฐานนะครับเห็นไหม ร่องรอยการตัดช่อโบราณเก่าๆ โอ้ดูง่ายครับพระ นี่ฮะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับนี่ฮะ โอ้เนื้อหาเก่าจริงคลาสสิกครับพระองค์นี้เป็นหล่อโบราณครับ รายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับพี่ๆใดนะครับดูแล้วนะ ดูความเก่าของเขานะครับนี่ พระแบบเดิมๆเลยอะดู ไล่ไปทีละจุดนะครับนี่ครับ โอ้โหคลาสสิกมาก นี่ฮะ ดูนะครับ เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหม ความเก่าของเขา นี่ฮะ เราดูเนื้อนะครับเนี่ย เนื้อฮะเนื้อ โอ้โหหลวงพ่อไปองค์นี้ นี่ครับร่องรอยเห็นไหม ความเก่าธรรมชาตินี่ครับรายการที่30ครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา950ครับผมนี่ฮะแบ่งปันเลยครับ950เก่าๆนี้ต้องจัดแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ950 บาทครับรายการสุดท้าย นี่ครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆได้นะครับ ชื่นชอบภาพไหนสนใจภาพไหนก็โทรมาสอบถามโทรมา นี่ฮะ โทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ